วันนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำปูนาทิพย์ฟาร์มปูนาสาขาสามง่าม
คุณ
พิกัดวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีพิจิตรติดข้างถนนเลยครับทุกคนบรรยากาศในร้านจะเป็นห้องแอร์ผู้ดูแลสาขานี้จะเป็นผู้ใหญ่นีและด้านนอกนะครับก็จะเป็นซุ้มที่ชอบสายธรรมชาติก็มานั่งทานเป็นซุ้มโล่งๆแบบนี้ได้เลยครับมีรองรับได้หลายสิบคนสนใจที่อยากจะไปทานส้มตำนั่งซุ้มแบบนี้เชิญเลยนะครับเมนูของที่นี่จะเหมือนกับคุณทิพย์ฟาร์มปูนาสาขาพิจิตรเลยครับเมนูวันนี้ที่เราจะมาลองทานกันจะเป็นในเรื่องของส้มตำกระพงทอดกระเทียมยำปลาหมึกน้ำข้นเลยว่าสีสันน่าทานมากอบวุ้นเส้นไปถึงหมูกรอบเตาถ่านแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้เลยครับทุกคนที่อยู่สามง่ามไปตำกันเลยนะครับแรกเป็นส้มตำปูร้าชาติจัดจ้านแซ่บเหมือนเดิมมาติดๆกับหมูกรอบเตาถ่านอันนี้คือ
และเทค อยู่ บัน ครับ ใคร ชาติ มี ใคร และ เม เม ก็ ปาก ต้ม บอก กุ้ง รวม ชิ้น ใคร รีบ เมนู รส ตาม
signature เมนูต่อไปกุ้งอบวุ้นเส้นเมนูนี้เพิ่งเคยทานเลยว่าต้องจัดอร่อยครับผมบอกบอกว่าวุ้นเส้นที่นี่นะเขาจะไม่ตัดนะครับเพื่อเป็น
เม บอกครับ เขา
signature ในการทานต้มยำนี้ก็ไม่ธรรมดาครับปลาหมึกแบบชิ้นใหญ่ๆแบบจุกๆชาติเข้มข้นมากแนะนำแนะนำครับใครที่ไปทานสั่งปลากระ
ต้ม รส แน่น ต้อง